แฟน มีหนูไหม
มีหนู
ไหน
อืม
ในนี้มีหนูไหม
ไม่มีหนู
ในนี้มีหนูไหม
นูนขบวน
ในนี้ไม่มีหนูเหรอ ทำไมข้างบนมีหนูเหรอ
ขบวน มีหนู
ได้ ได้ยินเสียงเหรอคะ
มีฉัน
มีเสียงเหรอ เอาไหนไปดูจิ
นี่
ได้แฟน มีหนูไหม
มีหนู
ไหน
อืม
ในนี้มีหนูไหม
ไม่มีหนู
ในนี้มีหนูไหม
นูนขบวน
ในนี้ไม่มีหนูเหรอ ทำไมข้างบนมีหนูเหรอ
ขบวน มีหนู
ได้ ได้ยินเสียงเหรอคะ
มีฉัน
มีเสียงเหรอ เอาไหนไปดูจิ
นี่
ได้ยินเสียงหนูเหรอ มีหนูจริง ๆ เหรอคะ
ไปจริงๆ
มีจริง ๆ
ไปไหนวะ
ได้ยินเสียงเหรอ ได้ยินไหม
อืมเจอ
ไหน ปิดประตูก่อน เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวกินได้
ไหน
มีฉัน
มีเสียงอยู่ในนี้ใช่ไหม เปิดดูไหม
มาดู
ไหน
ดู
ไหน แกดูสิ
แกะ
แกดูสิ มีไหมอึ๊บ
โอ้
เบาๆสิลูก
เบาๆเฟนเบา
มีไหม
ว้าว
ใช่หนูไหม
ดูดู
ใช่หนูไหม
ดู
ใช่หนูไหม ตัวนี้คือตัวอะไร
ว้าวตัวน่ะ
น่ารักไหม
ใช่
ใช่หนูไหมคะ
ใช้ดูแล้ว
ใช่หนูแล้ว ไหน ว้าว
ใช่ไหมแล้ว
ซื้อมาแล้วเหรอ
จริง
ๆคือก็ได้ไปเลี้ยงหนูตัวนั้นซะอีกอะ
อื
ว้าว
ม ฮะ หนูวิ่งเหรอ
ดีใจ
ไหนไหน
กินได้
หืมหนูหนูกินอะไรอยู่
จับ
เหรอโอ้ยหนูกินมือน้องเฟรนเหรอคะ
ความผักมันเข้าตู้อย่างโอ้เฟนเฟนตีลองมันตายนะเฟนลองมันตายลองมันตาย
โอ้
นี่ต้องจับเบา
อืม
ๆนั่นนั่นเออ
อ่า พี่ฟิวจับแล้ว
ให้น้อง
ให้น้องให้น้อง
อ่าเฟนเฟนแบมือเฟนแบมือเฟนแบมือ
อ่ะเฟรนแบมือเดี๋ยวพี่ฟิววางให้ พี่ฟิววางให้นะ ฟิววางให้
ว้าว
ว้าว ชอบไหมคะ ชอบไหม
ก็มันตายใช่ไหมเลย
โอ้จักจีจักจีจักจีโอ้จักจีจักจีเราไปใส่กรงกันไหม
ไอ้ดง
ใส่กรงเนาะ มาแล้ว เอามาใส่กรงกัน
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะใส่ประตูประตูอยู่ตรงนี้
โอ้โอ้โอ้
ไปไปมามามาเดี๋ยวจับให้ไปไปไปจับให้
อันนี้ไม่ใช่กรงหนูนะ มันเป็นกรงที่เคยเลี้ยงชูก้า อันแต่เราเอามาดัดแปลง <laughs> เอามาดัดแปลงเพื่อใช้เลี้ยงหนู
ฮัลโหล
เฟนแบมือเฟนแบมือแบมือ
โอ้ยไม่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 เดี๋ยวน้องทำหล่นเดี๋ยวน้องทำหล่นเอาใส่เอาใส่เลยลูกเอาใส่เลยลูกเอาใส่ก่อนเลยนะอืม
ขอหนึ่งนะ
อู้
อืม
อู้นน
อ่ะเอาส้มไปกินนะ ส้ม
ส้ม
อืม
เฮ้ย
เอาละอาจจะอืมแปลกที่แปลกทางอยู่ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรนะที่ที่กินน้ำมาให้อ่ะ
ไหนให้พ่อซื้อมาก่อน ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะคะ พ่อซื้อหนูมาให้ก่อนแล้ว
ฮัลโหล
อืมเข้าแล้วเข้าแล้ว
นู่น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 
เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
มีคนไหน
อืมเดี๋ยวเข้าไปข้างใน
มีคนไหน
หนูตั้งชื่อให้มันหรือยังคะ น้องเฟรนตั้งชื่อให้มันหรือยัง ให้ให้หนูชื่ออะไรดี
เจจี้
ให้หนูชื่อเจ้าจูจี้เหรอ
เจจี้เหรอ
จูจี้
เจจี้
ให้หนูชื่ออะไรดี
เจจี้
อ่า
หนู
หนูโผล่หน้ามาแล้วหนูอยู่ไหนหนูเข้าไปใน
หนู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 
หนูเข้าไปในหลอด หนูเข้าไปในหลอด ไหนนะหนูอยู่ไหน เอ้าหนูอยู่ในหลอด
หนู นั่นน่ะ
หนูอยู่ในหลอด
ไม่ปี
อืมหนูอยู่ในหลอด
ไม่ โอ้เดี๋ยวจบ
หนูอยู่ในนี้
เดี๋ยวดีเดี๋ยวดีเหรอ
อืมอืม
แม่ได้จริง
ชอบหนูไหม
หนู
ชอบไหม
ชอบ
ชอบ
หรือไปเลี้ยงเต่าเต่าอะไรอย่างนี้นะ
อืม
เต่าเต่ากับหนูมันเลี้ยงกันได้ไหมวะ
อืม
นะ
จ้ะน้องเพนถืออาหารไปใส่ให้มันในกรงลูกอ่าเปิดกรงเลย
โอ้ โอ้
อ่ะเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ลูก
ไม่ได้ดีเหรอ
ตรงไหนก็ได้ค่ะ
อืมนะนะจริง
เออ ตรงไหนก็ได้เลือกเอาเหอะ เอาเอาตูดิจะทับหัวหนูอยู่แล้วน่ะ เออวางตรงนั้นก็ได้ค่ะ ตรงกลางเลย เออ
เฮ้ยหนูหนูเจอส้ม
อืม
สีส้มเอาเอาดีไหมทำไม
อืม
เดี๋ยวเช้า
หนูหนูเข้าเข้าเข้าแกนชิชชู่ละ อืม หนูกำลังสำรวจพื้นที่
เอ้า
กำลังสำรวจบ้านใหม่อยู่ เอ้าเข้าไปกินแล้ว เข้าไปกินอาหารแล้วอืม
ยำยำยำ
อยู่ดีขมเนาะ
โอ้
จริง
จริงๆได้นะ
ว้าว
เอ้า เข้าหลอดอีกแล้ว อืม
ฉันโสด
โอ้ยเลยก็นั่งดูอย่างนี้ทั้งวัน
หนูหนูทำได้
หนู
หนูทำไม
หนูแฮมสเตอร์
หนูจะได้วันไหน
อยู่ไหน
หนูนอนเด้อ
อ่านั่นไง อยู่นั่นไง อยู่ใน อยู่ในหลอด อยู่ในหลอด
ปี
อืม
ปีชี
อืม ระวังนะลูก เดี๋ยวหนูมันออกมานะคะ
ไม่มี
มันนอนหลับอยู่เห็นไหมน่ะ มันนอนอยู่ในปะในอันหลอดน่ะ
หยอด
อืม ชอบไหมคะ
ชอบหนูเห็นชื่อชื่อ
ซื้อมา ใครซื้อมา
ทำไม
ใครซื้อมาให้น้องเฟรนคะ
ชื่อแฟน
ใครซื้อมาให้เอ่ย
ชื่ออะไร
ใครซื้อมาให้
ชื่อให้เหรอ
พ่อไง
พ่อพ่อช่วยช่วย
พ่อซื้อหนูมาให้ใช่ไหมคะ
ช่วยหนู
อืม ตอนนี้หนูมันนอนอยู่นะคะ
อืมใช่ที่
อืม อืมหนูมันกินข้าวอยู่ในหลอดมั้งลูกอืม
ไม่ใช่เลย
ค่ะ
อ่ะนั่นนั่นฉันที่หนูเอาเอา
โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราขอตัวลากันไปก่อนดีกว่าละกันนะคะ
ฉัน
บ๊ายบายเพื่อนๆกันค่ะลูก
หนู
รู้แล้วค่ะ บ๊ายบายกันเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ได้ดีค่ะ